แล้ว cameraman มันดึง โอ้มีตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปล่อยเลเซอร์ได้อู้โอ้โห cameraman นะครับ ตัวเล็กกว่าเยอะเลย สู้ไหวไหมเนี่ย ว้าวยกนิ้วด้วยยกนิ้ว ไททันอุ้ยตบ สวัสดีทุกคนผม chincplay วันนี้ก็จะมาดู Skibidi Toilet ก็มันเป็นที่โด่งดังมากเลยนะครับ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาไม่มีไม่เคยทำเลยนะคลิป reaction นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกสำหรับ Skibidi Toilet แล้วก็คลิป reaction ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เริ่มมานะครับก็ โอ้โห มีอันนี้มัน Skibidi Toilet ตัวแรกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะขึ้นมาจากโถแบบนี้นะครับ โอ้แล้วก็พุ่งมา อันนี้ก็โถฉี่เปลี่ยนจากส้วมเป็นโถฉี่แล้วนะครับ แสดงว่า Skibidi Toilet นี่คือขึ้นมาได้ทั้งโถฉี่แล้วก็ส้วมนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรขึ้นมาหัวเขียวอ่าแล้วก็เป็นกระดูกไปนะครับ <laughs> โอ้เป็นกระดูกเฉยเลย เฮ้ยอันนี้ว้าวมีตัวใหญ่ด้วย โดนทับนะครับ มีคนโดนทับไป แล้วก็โหร้องเพลงนี้กันหมดเลยนะฮะ ต่อไป อี พี นี้นะครับ มีคนกินอาหารอยู่แล้วก็มี Skibidi เข้ามานะครับ เข้ามาในร้าน อู้คนเมื่อกี้มันเป็นคนอยู่ทุกคน เป็นคนอยู่เปลี่ยนเป็น Skibidi เลยโอ้ก็มีตัวใหญ่มานะครับ แสดงว่ามีหลายขนาดนะ Skibidi นะครับ มีรถทหารกำลังไปสู้นะ แล้วก็โอ้โหมีเครื่องบินนะครับกับ Skibidi ตัวใหญ่ ว้าว แล้วก็ปล่อยอะไรตัวเล็กหรอ ปล่อยตัวเล็กมาหรอทุกคน โอ้โห เอาว่ะแล้วก็ อี พี นี้นะครับ เป็นเหมือนอยู่ใน ดี เจ นะครับ Skibidi ดี เจ เหรอตัวเนี้ย <laughs> มี ดี เจ ด้วยนะฮะ โอ้ แล้วก็พุ่งมานะครับ โอเค อี พี นี้ยังไงก็ขึ้นมาอีกนะครับ Skibidi แล้วก็เพลงเดิมนะครับ บลืบ ดึงชักโครก โอ้วิธีกำจัด Skibidi นะครับ คือดึงชักโครก เอาละรู้วิธี อ้าว เฮ้ย มีตัวใหญ่มา แล้วตัวใหญ่มันทำไงทุกคน ตัวใหญ่จากข้าก็คือต้องปีนขึ้นไปเหรอ อู้ ตกใจเลย <laughs> แล้วก็มีคาเมล่าเหรอทุกคน อันนี้ที่เขาเรียก cameraman ป่ะ มาปะทะกันนะครับกับกับ Skibidi แล้วก็ อ้าว บนตึกก็ไม่รอดนะครับ อันนี้อะไร Skibidi สองตัวนะครับ มาเคารพอะไรอยู่ จะไปไหนนี่ดึง แล้วก็พ่นสีอ้าเป็นไอตัวตัวที่เรามองเห็นเป็น cameraman แน่เลยครับ แล้ว cameraman มันดึง โอ้ โหมีตำรวจ Skibidi ตำรวจด้วยเหรอ โอ้ อี พี นี้นะครับอยู่ในโบสถ์อ่าเป็นบาทหลวงเหรอ Skibidi บาทหลวงก็มี แล้วยังไงมีคนแต่งงานไหมเนี่ย อ้าว cameraman เข้ามาแล้ว Skibidi หนีนะอ้าวโดนกินไปเลยโอ้โห Skibidi มันโจมตีด้วยการกินได้นะครับ แล้วก็เป็นไงอ๋อต่อให้ตัวใหญ่ก็คือดึง ดึงชักโครกก็คือตายเหมือนกันนะครับ Skibidi เอา มีตัวใหญ่มาเพียบเลยแล้วก็คนกำลังวิ่งหนี คนกำลังโดนทับตายสองคน อี พี ก่อนโดนหนึ่งเอ้ามีตัวใหญ่กว่านั้นอีกโอ้โห เอาว่ะเฮ้ยโยนอะไรอ่ะโยนอะไรอ่ะ อุ้ยกันได้ว่ะทุกคน cameraman นะครับแล้วก็ดึงอ๋อ กันได้นะครับเอามือเอามือกันได้ ปาทิ้งได้ด้วยโอ้มีตัวใหญ่ตัวใหญ่ปล่อยเลเซอร์ได้โอ้ ออกมาจากตา แล้วตัวเล็กปล่อยได้ไหมเนี่ยโอ้โหเลเซอร์มากระเด็นเลย แล้วนี่อะไรอ่ะ คาเมล่าเอ้ยอะไรอ่ะมันไม่ใช่ มีปืนด้วยนะครับโอ้โหฝั่งเราก็มีปืนว่ะ โอ้ฝั่งคาเมล่าก็มีปืนนะครับแล้วก็แอบขึ้นไปดึงชักโครกนะฮะตาย Skibidi ต่อให้ตัวใหญ่โดนดึงชักโครกก็ตายนะครับแล้วก็ โอ้โห cameraman นะครับ ตัวเล็กกว่าเยอะเลยสู้ไหวไหมเนี่ย แล้วเดินไปเป็นทหารโอ้โห อายุเยอะแล้วนะ Skibidi โอ้อะไรอ่ะ โอ้ เป็นรถถังเหลืออะไรไม่รู้แล้ว เข้ามาเลยอันนี้โดนวิ่งหนีแล้วท่า ท่าวิ่งเนี่ยฮะท่าวิ่ง โอ้โหมีวางระเบิดด้วยเหรอโอ้ยฉลาดแต่ว่ามันรู้ทันนะครับมาจัดการคนวางระเบิดแล้วนี่อะไรอ่ะ cameraman นะครับ อ๋อบังคับหุ่นยนต์เข้าไปดูว่าที่โรงงานอันนี้โรงงานผลิต Skibidi ป่ะน่ะหรืออะไรวะเนี่ยฐานทัพเหรออู้ มันรู้แล้วมันรู้แล้ว โอ้มันรู้ตัวเอานี่ไงออกมาโอ้โห รู้ตัวนะครับออกมาเลยอันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ มีการประชุมกันนะครับ Skibidi ประชุมกันอยู่แล้วก็ cameraman กดปุ่มระเบิด โว้ เป็นระเบิดนะครับทิ้งระเบิดมา อ้าวมันสวนไม่ตายแล้วมันสวนโอ้โหมันเห็นแล้วคนคนกดระเบิดวิ่งดิวิ่งดิโอ้โห ตายตายแน่นอนนะครับ แล้วนี่ยังไงโอ้ย cameraman ตัวใหญ่นะฮะ กับทหารเหรอ Skibidi ทหาร แล้วโดนอะไรตาย cameraman หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะ โดนเตะ โดนจับง่ายๆแบบนี้ ยักษ์เหรอ ไททัน ว้าวยกนิ้วด้วย ยกนิ้ว cameraman แบบ titans นะครับ มาแล้วตัวใหญ่ตัวแรกเลยนะครับ เอาว่ะ แล้ว อุ้ย โดนกัด ต่อยไปหนึ่งที กดปุ่มนะครับ ห้าไปสองละ อู้ อู้ ยิงเลเซอร์ได้ จากอกเลย เหมือนไอรอนแมนเลยทุกคน เว้ย มีคนตบมือให้ เออ เอาดิ นี่ ฆ่าง่ายๆนะครับ ตัวมันขนาดตัวมันต่าง เฮ้ย นี่ตัวใหญ่มาเหมือนกัน ยิงเลเซอร์มา ปึ๊บ โอ้โห ดึงโล่ออกมาได้ จากข้างหลัง กันได้นะครับ โอ้โห โดนพุ่งชนว่ะ โล่แตก โล่แตก ใช้มือกัน แล้วก็ อ้าว ไปไหนอะ สงสัยจะหนีทุกคน สงสัยจะหนีนะครับ ตัวสู้ไม่ได้หรอ สู้กับ skibidi ตัวใหญ่ไม่ได้หรอ แล้วนี่ก็อะไรอ่ะ โดนจับมาเหรอ ให้สารภาพเหรอทุกคน อันเนี้ยเค้นความจริงใช่ป่ะ เอ้า อะไรวะน่า อ๋อ เป็นนักโทษแล้วก็จับมาสอบสวน เฮ้ย แล้ว โอ้โห มันเห็นนะครับ ที่สอบสวนมันเห็น skibidi มันช่วย แต่ว่าเพื่อนมันตายแล้วนะ เพื่อนมันโดนกดไปแล้ว แล้วนี่ยังไงวะ โอ้โห หน้ายุ่ยเลย แล้วคาเมล่ามาข้างบน ดึง บื้อ ตาย ตายปะน่ะ เฮ้ย เอ้า ไม่ตาย คือไงมันใหญ่เกินหรอ เลยดึงไม่สุดหรือว่าไงวะ ตาย โดนสวนนะครับ แล้ว นี่ skibidi หน้า โอ้โห เป็นไอ้นั่นเลย โอ้โห ออกมาหลายหน้าเลยครับ อันนี้ cameraman น่าจะเป็นฐานทัพเหมือนกันนะ โอ้ มันมาบุกคืน skibidi มาบุกคืนนะครับ อี พี นี้ อ้าว แล้วหนี อ้าว เพิ่งมาแล้วหนีเฉย อ๋อ ฟิว ตูม โอ้ มี titan titan คาเมล่าอยู่นะครับ มันก็เลยหนี แล้วนี่อะไรล่ะ ลุมโจมตี ลุมโจมตีคาเมล่ามาดิ สู้ แล้วก็ดึงหน้า ดึงหน้าไปดิ แล้วก็ โอ้โห ตายไปสองนะครับ เนี่ย ทุกคน โอ้โห โดนดึงครับ ตัวใหญ่มาดึงให้ โอ้ มีคนมาช่วย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะทุกคน cameraman เหมือนเดิมป่ะ หรือว่าอีก อีกพวกอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ป่ะ อันนี้มันตัวลำโพงป่ะทุกคน อ๋อ ตัวลำโพง ตัวใหม่ ตัวลำโพงนะครับ มี มีสามตัวแล้วนะครับ skibidi คาเมล่า แล้วอันนี้ก็ลำโพงนะครับ ชื่อว่าอะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษอ่ะ speakerman เหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ โอ้ นี่นี่นะครับ มาช่วยกันเหรอ เหมือน speakerman กับ cameraman จะอยู่ทีมเดียวกันปะโอ้โหผลักลงมาแล้วไม่ตายด้วยนะครับ กระโดดลงมา โอ้โห เจาะ หยิบไปนั่นเจาะเลย แล้วดึง โอ้โห คนนี้ผิว อันนี้ผิว ตัวอะไรวะ คาเมล่าหรือ speaker นะครับ โอ้ นี่ไง speaker นะครับ โอ้โห มี titans เหรอ แล้วทหารมาอีกแล้ว skibidi ทหาร อู้ยิงเลย ว้าว Speaker มา Speaker Titan ว่ะ มีปืนด้วย มีปืนยิง ว้าว ลำโพงเพียบเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องดูว่าทำอะไรได้นะครับ แต่อันนี้คือมานั่งอะไร ยกนิ้วอีกแล้ว ยกนิ้วอีกแล้ว คนเดิมป่ะ เท่ากับว่า titans ออกมาสองตัวแล้วนะครับ Speaker กับ เอ่อ คาเมล่านะครับ แล้วก็เหมือนจะมี skibidi ด้วยนะ ที่เป็น titans นะครับ อ๋อ นั่นไง โดนดึง โดนดึง อ่า เยี่ยม เยี่ยม โอ้ อันนี้ skibidi เพียบเลย มีตัวดำมา ตัวดำนี้อะไร เป็นหัวหน้าเหรอ เหมือนจะเป็นหัวหน้าสั่งการนะครับ อ้าว แล้วมองมา มองมาทำไม อุ้ย นี่ไง ว้าว โยนยิงมาดิ titans อุ้ย ตบ ตบโป๊ะล่วงเลยทุกคน ไอตัวหัวหน้ามันโดนตบโป๊ะล่วงเลย บ้องหูชา แล้วนี่ยังไงครับ titans Speaker เดินไปนะครับ มันล่อปะน่ะ นั่นไง อะไรอะ อะไรอะทุกคน เฮ้ย มันมีพลังความเร็วเหรอ อุ้ยเดี๋ยวแปด โอ้โห โอ้โห มีความเร็วด้วย skibidi นะครับ ตายหมดดิอย่างเงี้ย แล้วตัว titans ตายป่ะ โอ้โห ตายกันหมดเลยนะครับ โดนจับมา อ๋อ โดนจับมาคืนว่ะ เอาว่ะ คาเมล่าโดนจับมาคืนแล้วอะไรอ่ะ ล้วงความลับเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะ เหมือนปรสิตทุกคน เข้าควบคุมอย่างเงี้ย ว้าว เข้าควบคุม เอ้า แล้วมันต่อยใครอ่ะ เหมือนโดนควบคุมป่ะ อะไรอ่ะ นี่ไง ไอตัว ไอตัวที่แบบโดนปรสิตป่ะ ทุกคน เอาแล้วว่ะ เฮ้ย ไอนี่ก็โดน มีข้างหลัง ไอนี่ก็โดน เอาชิบหายเยอะ เพียบเลย โอ้โห โดนควบคุมเพียบเลย อย่างนี้มองยากป่ะว่าใครเป็นไส้ศึกอ่ะ แต่มันก็ดูข้างหลังได้นะครับ นี่ไง โอ้โห เป็นทหารมาเลยตัว ตัวยักษ์มาเชียว แล้วยังไงเปิดเพลงมา นี่ titans ต่อยหน้าไปหนึ่งที แล้วมันสู้อ่ะ กัดสู้อ่ะ แล้วนี่ยังไงข้างบน ไอ้ปรสิตอีกแล้ว เตะหนึ่งที แล้วยังไง ปรสิต ยกมือให้ อ้าว โอ้โห มันลงมาสองตัว ดึงออกได้หนึ่งนะครับ ดึงออกได้หนึ่ง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า จริงด้วย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ โดนเข้าควบคุม โจมตีพวกตัวเอง แล้วก็ยิงมาที่กูด้วย นั่นไง เต็มเต็ม ทิปหายแล้วจังหวะนี้ เหมือน Skibidi จะได้เปรียบนะครับ ดูดิ เห็นป่ะ ได้ ได้พวกแบบ ได้พวกไปเยอะเลยนะฮะ พอเข้าควบคุมได้อ่ะ โอ้โห แล้วแบบ titans มันก็ยิงเลเซอร์ได้นะครับ นี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่คืออะไร Skibidi อะไรวะทุกคน เมื่อกี้ ว้าว นี่ ที่โดนควบคุมป่ะ อ้าว เข้ามาแล้วก็จับ ช่วยกันจับ โอ้ ดึงออกมา ดึงออกมา โอ้โห speakerman จับได้นะครับ โอเค ช่วยได้ หายป่ะ หายดีป่ะ โอ้ ถ้าดึงออกก็หายนะครับ แค่ดึงออกหายเลย ไม่ได้ตายนะครับ คนที่โดนปรสิตควบคุม โอ้โห จับมาเพียบเลย <laughs> โดนปรสิตควบคุมนะครับ แล้วก็คิดอาวุธมา โอ้ เป็นปืนเลเซอร์อะไรสักอย่างนะครับ ยิงไปแล้วปรสิตร่วงเลย อะไรอ่ะ อ๋อ ไอตัวที่โดนปรสิตยิงไปครับ ไม่ได้ผล เอาปืนไม่ได้ผล เอาโยน เอายอมตาย แต่ว่ารักษาปืนไว้ได้นะครับ เอาปืนหนี เอาปืนหนี เอาปืนหนีนะครับ แสดงอาจจะต้องอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นป่ะ แม่ง titans ส skibidi นะครับ กับ Speaker มา โอ้โห อันนี้ยังไงเนี่ย นี่ไงโดนปรสิตเพียบ หลุด หลุด หลุดเลย หลุดเลย ถ้าตัวเล็ก ถ้าตัวเล็กคือหลุดนะครับ นี่ เอาว่ะ ไล่คืน ไล่คืน ถ้าตัวเล็กๆคือหลุด แล้วก็ดึง โอ้ เอาว่ะ Skibidi ยักษ์ตายนะครับ นี่ ได้ปืนมาสองอันนะฮะ นี่เปลี่ยนมาเป็นรถถังเลย ปืนรถถังเลย นี่ไง ไว้ยิงตัวใหญ่ ใช่ป่ะ ไว้ยิงตัวใหญ่ได้ บืบ อ่า มันกระจายนะครับ ยิงไม่ต้องโดนตัว ยิงแล้วมันกระจายออกไปนะฮะ ไอปรสิตก็จะตายเลย โอ้ ดีดี อัปเกรดมาครับ อันนี้ที่โดนปรสิตนี่ไง speakerman ที่โดนปรสิต รถถัง เมื่อกี้ ปืนไม่ ปืนไม่ได้ผล อันนี้รถถังว่ะ บืด โอ้โห มันมากัน โอ้โห มีช่วยกันด้วยนะครับ ดูดิ เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่สามสิบแปด นะฮะ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อี พี ที่สามสิบเก้า ขึ้นไป คุณดาฟักบูมเขาจะเปลี่ยนขนาดหน้าจอเป็นแนวนอนแล้วนะครับ ก็จะเต็มจอแล้วทีนี้นะฮะ ถ้าใครอยากดูต่อนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย